คืออันนี้อาจจะเวล60อะมาเฟียบอสอะอันนี้คือแบบ เลเวล100อะ เฮีย Thunder Cock Giga Chad อะ โคตรมะเร็งอะมึง poke ได้มึงคิดแนบได้อะแม้แต่คุณสันติอะคุณสันติ poke มันยังไม่เลือนเท่านี้เข้าใจไหมคุณสันตินั้นอะคือมันเลือนที่ ulti ด้วยแต่อันนี้มันเลือนที่แบบ pattern การยืนเลนด้วยอะ อุ้ยเอทอกกระดึบเข้ามาล่ะครับสวัสดีวันจันทร์นี่ไงล่ะ โยนปลาหิน มึงแดดเข้าไปใกล้มันนิดเดียวอะนิดเดียวเท่านั้นน่ะ มันแฟดแล้วมันก็ E อะและ E มัน instant มากมันทันทีมากมัน react ไม่ทันมีวิธี unfreeze wave อยู่เขาบอก อุ้ยมาดันตรงนี้แล้วมุดหนีเพื่อหนีป่า <laughs> เขาบอก W อ่ะมันจะ auto ดัน wave พวกเราก็อ่ะ wave มันก็จะอยู่ในสภาพที่แย่หรือโดน freeze ยืนดันแล้วกด E ออก ว้าว ว้าว What is this abomination กด ulti กด ulti กด ulti โหโหโหบระ เมื่อกี้เขาขึ้นเท็กซ์เขียนว่าก่อนที่ creep จะเข้าป้อม เมื่อกี้ creep เกือบเข้าป้อมก่อนที่เขาจะดึงเจส เฟียวมาก เห็นปะ creep เราสองตัว ดึงเจสตรงปลาย อู้แล้วพูดตรงๆเจสพยายามจะเดินออกแต่เดินติด creep เดินติด creep เดิน creep ตัวเอง ตายแล้ว เดินอีตาอี สนุกอะสนุกจริงมากเลยอะมันสนุกจริงมันสนุกจริงหมายถึงคนเล่นอะ Let's go let's go let's go เอ้ยแต่พวกเราสี่คนเอ้ยเปิดเสียงก็ได้นะเพราะอันคงไม่ดุ ไม่คงไม่หรอกอันไม่ดุกับพวกเราแน่นอนถ้าว่ามาเล่นด้วยกันอย่างนี้ไม่เหมือนใน rank เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดไม่มีเสียง2แต่มีโหมด2โอเค let's go เวทครับเวทครับ รูไหนดีรูไหนดี รูนี้รูนี้ครับรูนี้ครับ รูนี้ครับ let's go let's go let's go come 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 เดินตามหมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Fast as fuck, boy.
อุ้ย เดี๋ยวอย่าหนุ่มอย่าโกรธหนุ่มไม่มีไอ หยุดก่อนนะ ตีวอร์ดตีวอร์ดตีวอร์ด bro bro nice nice ไอ้หนุ่มไม่ได้อัพสตาร์ท อยากจะสนุกไหม เวลสองเวลสองคุณน้อง Let's go Let's fucking go ตีมาดิตีมาดิตีมาดิ โอเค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 ตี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 แฟตตีอีกทีหนึ่งแล้วหักแฟตตีอีกทีหนึ่งแล้วหัก but it's okay อุ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะถ้าตีอีกทีหนึ่งแล้วหักได้แต่ไม่เป็นไรคุณน้อง อุ้ยแปลว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay โดนหินโอ้โหโคตรแรงอ่ะ มึงลองยกกูดิ จับมึงกดกำแพงแน่ละคาน มึงไม่ stress อีกต่อไปอ่ะ โอ้ คือมึงเลิกกับซาย่ามาคบกูแน่อะราคานกูบอกให้ ถ้ากูได้จับมึงเข้ากำแพงเมื่อไหร่อ่ะ กล้าเล่นเปล่า นี่ไงล่ะครับ นี่ไงล่ะครับ
Enemy has been slain.
<laughs> ตาย
Double kill.
We go, we go, we go, brother. โอเค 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 sure, sure, sure. บึ้ม <laughs> แทงที่มี RQ Karma think about it เป็นตัวแท้งที่มี RQ ของคาม่า แล้วกูไปดิ Pin them into the wall we go บ้าบ้า
Killing spree.
โอ้ โห โห Riot why Riot bro แม่ง OP จนไป support ได้ อันน่าลองว่ะที่พวกเราแบบลองถามมันเอ้ยอ่านลองเอา Skarner ไป support ไหม skill มันดูได้ skill มันได้เรื่องหนึ่งแต่ตัวเลขมันเวอร์ มันเลยยิ่งทำให้มันแบบดูโกงเว้ยเข้าใจปะ เพราะที่อ่านคิดอะตอนแรกอ่านคิดว่ามันจะอยู่ในเลเวลการ support ตัวอะไรดี ตัวอะไรดีตัวอะไรดีที่แบบ ทรงแบบ ทรงแรมมัดทรงซิงค์อะเข้าใจปะ It looks really OP in solo queue not just solo queue จริงมันแบบมัน OP everywhere เว้ยมันแบบตัวมันพังอะ ตัวมันแค่พังไปแล้วเฟอร์รี่ตัวนี้มันมาอีกแล้ว นี่นี่ทุกคน watch and learn ว้าว สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหม อยากเล่น League of Legends เหรออยากเล่น League of Legends เหรอนี่ไงกู Skarner มึงสนุกแน่ ตีคิดดิ นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ combo นี่ไง ว้าว
You have slain an enemy.
เกลียด กดยอมเลย กำลังเครียดเลย ว่าไม่มีคลิปอาทิตย์นี้ได้คลิปแล้ว ได้คลิปแล้วโอ้ยจิก ดูด ulti ชนต่อ กระแทกพื้นหินโอ้ยตัว